ถ้าจะถมดินตรงนี้ สำหรับปีนี้เราคงไม่กี่รถ งบน้อย ถมดิน ถมให้ได้ระดับ ไหลทาง เฉพาะด้านหน้า เพราะว่าเขตทางหลวงก็เข้าไปอีก ทางหลวงชนบทเข้าไปไกลอยู่ แต่ว่าเราจะถมเอาเฉพาะ ปัจจุบัน เพื่อที่จะให้รถจอดหลังเส้นขาว ซื้อของ มีอะไรก็เอามาวางขาย แต่ว่าต้องถมดินก่อน ถมดินให้สวย ตกแต่งหน้าฟาร์ม ตัวนี้จากการ ถากหญ้าแล้วก็จุดไฟเผานิดๆหน่อยๆทีละน้อยทีละน้อย แล้วก็ดายหญ้า ดายหญ้าก็สับ ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคละ ระยะเวลาแค่ 14 วัน น่าจะ 14 วันนี้ 14 วันนี้ เราได้ อะไรตั้งเยอะแยะเลย ข้างหน้านี่ถ้าทำเป็น ที่ คือทำให้มันเป็นสวนป่าแล้วก็ทำให้เป็นที่อะไรนะ ก็ที่พักรถข้างทาง ก็ถมดินให้ได้ระดับแล้วก็จอดรถได้เหมือนกัน อันนี้ทางโค้งทางโค้งไม่เหมาะ แต่ว่ารถหนีมาเยอะมาก มาตลอด ตอนนี้คือที่สักการะ สักการะสักการะ